นเบิดพี่น้องพุ่น เจ้ามาเล่นน้ำกัน ปานกันกับเทศกาล ปานกันกับงานเทศกาลพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่น เจ้ามาล่องเรือกันฮ้อนคักหลาย 32 พี่น้อง <laughs> เขาเจ้ายกมือให้ <laughs> 32 องศาพี่น้องเบิ่งฝั่งอีกฝั่งฟากฝั่งทางพุ่นพี่น้อง รถก็พอรถ คนก็พอคน เห็นบ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่เบิ่งแหน่พุ่นงามงามปานกันกับเขาเจ้าอั่น พุ่นน่ะ ปานกันกับเขาเจ้าอั่นมีงานประจำปีพี่น้องมันฮ้อนคักเขาเจ้าล่องมาจากทูนพุ่นล่ะพี่น้อง ออกจากทูนก็ตามแม่น้ำมาเบิ่งฝั่งทางนี้ก็คือกันพี่น้อง เบิ่งฝั่งทางนี้ พุ่นน่ะ บ่แม่นน้อยๆฮ้อนคักหลายพี่น้องฮ้อนคักหลายพุ่นน่ะ ฮ้อนคักหลายเขาเจ้าพากันเล่นน้ำพี่น้อง โอ้ยอยากไปนำเด้เบิ่งแหน่พี่น้องพุ่นน่ะ อากาศ 32 องศา จุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทก็อยู่เมืองทูนพี่น้องอยู่เมืองทูน งามมากเลยพี่น้องงามมากเลยพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ถ่ายเอาเขาเจ้า <laughs> พุ่นน่ะยังมาหลายๆอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ ล่างมาล่างมาบ่แม่นน้อยๆ มันฮ้อนคักพี่น้องพุ่นน่ะ ปานกับมีงานปานว่างานแข่งเรือโลด ส่ำกันน่ะโลดกับงานแข่งเรือ ฮ้อนหลาย สาวกาฬสินธุ์ก็ตากแดดถ่ายคือกันพี่น้อง ตากแดดถ่ายคือกันฮ้อน <laughs> ตากแดดถ่ายฮ้อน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 เบิ่งแหน่พุ่น พุ่น ข้างหลัง ทางพุ่นก็หลายพี่น้อง สองฝั่งทางพี่น้องพุ่น บักหลายหนึ่งมื้อนี้เบิดมื้อแล้วพี่น้องเขาเจ้า มาล่องเรือกันเนาะ เบิดมื้อมาล่องเรือกันเบิดมื้อเบิดมื้อ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน มาเป็นขบวนขบวนพี่น้องพุ่นน่ะ มาเป็นขบวนขบวน บักหลายหนึ่ง สิล่ะพี่น้องหน้าฮ้อนสวิตเซอร์แลนด์เขาเจ้าก็สิประมาณนี้ล่ะ น้ำก็เย็นกระชุ่มกระฉ่ำพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ฮ้อนแดดเอาความสวยงามมาให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ งามหนึ่งสะออนพี่น้อง เห็นเขาเจ้าเล่นแล้วก็สะออนอยากมานำเขาเจ้า มาเลย ฮัลโหล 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 Very nice. เขาเจ้ายกมือทักทายพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ หลายหนึ่ง โอเคพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ฮ้อนพอแล้วเนาะ ฝากส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าฮ้อนประเทศของสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเนาะ เอาไป ย่างไปขึ้นรถฮ้อนพี่น้อง ตากแดดหลายหน้าดำหน้านั่น ไปจะไป ไป ไป มื้อนี้ให้ชมส่ำนี้ล่ะค่ะ ฮ้อนคักพี่น้อง ฮ้อนคัก ไปละจ้า บ๊ายบาย